ที่สโมสรค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่พลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธานในพิธีปิดหลักสูตรการฝึกร่วมบรรเทาสาธารณภัยหลักสูตรการค้นหาและการกู้ภัยอาคารถล่มในระดับการสร้างความตระหนักรู้รุ่นที่หนึ่ง โดยมีกำลังพลจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่รวม ห้าสิบเจ็ด นายเข้าร่วมรับการฝึกอบรมทั้งในเรื่องของการค้นหาและกู้ภัยอาคารถล่ม Search and Rescue การฝึกระบบบัญชาการเหตุการณ์การสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัยทั้งในพื้นที่ส่วนหลังยามปกติและช่วงสงคราม การฝึกดำรงชีพในป่าการปฏิบัติของหมวดสุนัขทหารในภารกิจกู้ภัยและการฝึกพัฒนาสมรรถภาพร่างกายทางทหารอันเป็นการสร้างทีมเครือข่ายกู้ภัยเพื่อที่จะเพิ่มพูนในเรื่องความรู้ความชำนาญนะคะในการใช้ยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะเข้าเผชิญเหตุช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ